มาเช็คสัมภาระว่าเอาอะไรมาบ้างปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาอะไรมาบ้างมามาดูกัน
ตรงนี้
อืม อืมอืมอืม โอ้ขาดไม่ได้เลยคือทาน ทาน มีด
ตาเหรอ
นี่ เปล
แม่เหรอ
ผ้าอเนกประสงค์
ตาตาจงเหรอ
เลื่อย
ด้วยเหรอ
น้ำนี่
น้ำอ่ะเฮ้ยจะเป็นด้วย
อันนี้อาหาร
นะ
อาหารหวานข้าว โอ้มีเก้าอี้ด้วย มีเก้าอี้ ตึ๊บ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 เก้าอี้เด็ก เอ้าน้องปุณนั่งนี่ น้องปุณนั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้อ่า น้ำแข็ง น้ำแข็ง หมดยังอ๋อเปลมาสองอัน เปลมาสองอันเผื่อเราได้ใช้ เดี๋ยวจะผูกสักหนึ่งอันก่อน
พี่คุณระวังนะ
อ่า โอเค
ไปแล้วเหรอ แม่สนใจน่ะแม่
เปของพี่ปูนพี่ปูนนอนไหมลูก
แม่เหรอพี่ผู้จ๋าอันนี้อันนี้อะไรสนใจอ่ะ
ของพ่อ
ไอ้ สนใจ
ของพ่อ
ไม่ได้ไอ้นี่อะไรน่ะ
เปครับ
แม่จบอันนี้อะไร แม่บอกอันนี้อะไรอ่ะ เนอะ แต่บอกไปจุดจมไปอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ต่ำครับลูก
น้องปุณเอาเก้าอี้น้องปุณมามา
เนอะ
นี่แหละนั่งอยู่ตรงนี้แหละ หรือจะนั่งบนเปล นั่งไหม ฮะ
นั่งอ่ะ
นั่งที่ไหน
นั่งตรงนี้
<laughs> มานั่งตรงนี้ตรงนั้นเกะกะมา มานั่งตรงนี้ มา
มานั่งตรงนี้ก่อนลูก
เร็ว มา มานั่งตรงนี้ตรงนั้นเขาจะทำงานกันนี่ มา ไปนั่งตรงนู้นไป
ตรงไม่ได้หรอ
มา
บ้านตรงไปได้หรอ
เฮ้ย ไปนั่งน้องปุณอยากก่อไฟหรือเปล่า
ดอดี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 ดอ อืม อืมดี
เสียงอะไรอ่ะ
ตาจะเสียง
เสียงกระจายเสียง
อื ที่คุณต้องกินตัวนะ
ดูน้องปุณดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวมัน
ดูน้องปุณดีกว่า
เดี๋ยวที่ก็ตัวละ
สวัสดีครับ ก่อนอันนี้ไม่ว่างเลยนะเพราะว่าก่อไฟเป็นชั่วโมง กว่าจะติดตอนนี้ติดละค่อนข้างชัวร์ละ ว่าเราได้ย่างอาหารแน่นอน <laughs>
หมา แม่บอกว่าแล้วนะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้
มา เอ้ยใครอ่ะเอ้ย
ประมาณนี้ยาวไปไหม
ใครอ่ะ ยาว เนี่ยพาจากนี่ลงมานี่เนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เดี๋ยวนี้
อืม
ไปบ้านเราเรียบร้อยแม่พอนะ
ว้าว ขยันมาก มาพักที่ไหนครับเนี่ยบนเขาครับ
เดี๋ยวเรียบร้อยแม่พอ
บนเขาบนเขา
ไม่ต้องช่วย
แต่ช่วยหน่อย
ไม่ต้องช่วย
อยากช่วย
ช่วยหน่อย
ไม่น่าจะเสร็จแล้วพี่ปุณไปนั่งก่อนไป
อยากช่วยหนา
พี่เป็น
นั่งก่อนนี่นี่นี่เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อยากช่วยหนาว่างั้นอยากช่วยหนา
เราจะเป็นไหนด้วยเนี่ย
ไม่ต้องช่วย
ไหนด้วย
<laughs>
ไม่
ไหนด้วยนะ
อยากช่วยหนา
พี่เป็นไหนด้วยนะ
<laughs> คนหนึ่งก็อยากช่วยอีกคนหนึ่งก็ไม่อยากช่วย
พี่เป็นไหนด้วย
อ่าเสร็จแล้ว
เดิน
ใช่ไหม
เสร็จแล้วลูก
พี่เป็นไหนด้วยนะ
ไหนมาลองดู
พี่เป็นไหนด้วย
น่าจะได้
เสร็จแล้วลูก
อืม
เอาจะนอนเปรไหมเนี่ยถ้าไม่นอนแม่นอนนะ
เดี๋ยวจับบนดอนเดี๋ยวบนนั้นแล้วอ่ะ
นี่ ง่ายๆ
อืม อืม
ยุงกัดไหมลูก
ไม่
ทานั้นมาก่อนมาทาสอบสอบเฟล
ทาด้วยเหรอ
ทาค่ะ
ไอ้บางทีมันจำเด็ดอยากรู้
เสร็จแล้วเหรอ
ได้ค่ะ
วางไว้ลูก
ร้อนมากอะ
ระวังหมากัดนะ
หมดเลยเหรอ
เอามา
เอาละ
เอาละ <laughs> เอาละอะไร
จีจี
อันนี้มัน
ยังไม่จำไม่เสร็จแล้วนะ
อันนี้มันก็สูงไปใช่ไหม
อืม
ไม่สูงหรอ
เอาที่คีบหน่อย
ไม่ไปที่ไม่จำไม่เสร็จเลยอ่ะ จำไม่เสร็จ แต่เมื่อกี้เพิ่งทำเสร็จแล้วอ่ะ ทำเสร็จแล้วอ่ะ
ครับลูก
พี่ผู้ชายกินซุกี้ได้ไหม
ได้แม่ย่างก่อน อย่าเล่นมีดเอามาไว้ บน เดี๋ยวแม่ย่างให้นะ ยังไม่ได้ย่างลูก เดี๋ยวแม่ย่างเอง
พอก่อน อย่างละแค่นี้ก่อน
มีบนอยากกินอันไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่ย่างให้ ขยับ ขยับ
มีอะไรดีอ่ะ
แม่เอาลูกชิ้นมาให้พี่ปุณด้วยเดี๋ยวแม่ย่างให้
นั่งไหมอ่ะ
แม่นั่งนั่งนี่ก็ได้
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้อันไหนเนี่ย
เอ้ยมันจะ มันจะกิ้งล้มไหมอ่ะ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้อันไหนอ่ะ
เอาพี่ปุณอยากกินอันไหนล่ะลูก ปูอัดไหม
ไม่รู้
เอานี่ดีกว่า
พี่ปุ้นอยากกินปูอัดน่ะ แม่พี่ปุ้นแม่กินปูอัดน่ะ
เฮ้ย โอเคถอยไฟหน่อย อืม ทักทาย แขกผู้มีเกียรติ สวัสดีครับ
จบนะ
สวัสดีครับไม่เจอพี่จุลีเลยครับ พี่จุลีไปไหนไม่รู้ แชร์ไปให้แก พี่จุลี ครับ ส่งไป นี่ ว้าว สวัสดีครับ ชอบไหม บรรยากาศ จริงๆฝนจะตกนะ เราย้าย สถานที่ย่างมาสองที่ละ ที่แรกก็ข้างๆนี่แหละอ่าแต่ว่าดูแล้วมัน มันจะไม่มุมฝนอ่าเราก็เลยต้องขยับเข้ามาข้างใน
นี่เลย
พอมาถ่ายมุมนี้ดิ ตรงนั้นมันก็สู้ควันเกินไปไหม นี่
จะไว้แอบเอากินน้ำอ่ะ
ทำไมกินน้ำบ่อยจังอะ
ไม่หลับเดียวอ่ะ
เอ้ยอ้าปากรอเลย หมดยัง หมดยังลูก เล่นได้แค่บรรยากาศครับทุกคนมันได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับ คนที่เรารักอะเนาะ ไม่ต้องไป ไปยึดติดอะไรกับร้านอาหารมากไม่ต้องไป อะไรกับไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ มือถือมากลูกก็วิ่งเล่นตามป่าอ่า ลูกก็วิ่งเล่นตามป่า ไม่ได้กลัวอะไรเลยเนี่ยดู <laughs> น้องปุณถ้าควันไปทางนั้นก็หลบครับหลบออกจากควัน อ่าหลบออกจากควัน เห็นด้วยใช่ครับใช่ครับ
นี่
เห็นไหมแม่
เห็นแต่ว่ากำลังกำลังปรับอยู่ค่ะ
อ่าอ่าค่อยๆปรับ
อ๋อ
นี่แหละครับเขาเรียกว่าเป็นเป็นกลกลวิธีให้เราได้อยู่กับลูกกับครอบครัวอีกอย่างหนึ่งอ่าโดยที่
อืม
เราอยากจะให้เขาออกกำลังกายเขาก็ไม่ยอมออกกำลังกายกับเราใช่ไหม ดังนั้นเราก็หา กลวิธี ให้เขาได้มาทำกับเรา นี่แหละก็คืออย่าง ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกอยู่นะ สนุกอยู่ไม่จำเจอะไรเงี้ยครับช่วยกันทำ
แม่บอลรีบมาแล้วจ้า
ช่วยกันทำนั่นทำนี่ไป
อ่าไม่เป็นไรลูก
เดี๋ยวรีบนายแม่บอลนะ
เรื่อยๆ
ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้นะครับพี่ปุณไปตรงนู้นเลย
อ่าพี่บุญไปตรงนู้นเลย
ตรงนี้ไม่ได้
เฮ้ย หมูเราหมดยัง
ยังค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้หมักเพิ่ม
ยัง ยังไม่ได้หมักเหรอ
ค่ะ
เอาหมักมาเลยก็ได้งั้นนะ ทักทายคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับอ่า เข้ามาแล้วก็ฝากเคาะจอเคาะใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ก็อาจจะเห็น แค่นี้แหละนี่คือเอ่อ เขาเรียกว่า เป็นเป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศที่เราหลายคนนะครับหลายๆคนต้องการและไม่มีโอกาสนะครับ อ่า ตัวผมเองก็วางแผนไว้ นานอยู่นะครับอยากจะมา ตื่นเช้ามาก็ครุ่นคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำยังไงดีปรึกษากันประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ
นี่
ถึงเริ่มออกไปซื้อหมูซื้อไก่แล้วก็เดินทางมา
ขอมีดขอมีดกับเขียง
พอมีกับเขียง
ใช่
ทำไมไม่เอามาทำที่นี่
ไม่มันจะได้หั่นแล้วจะได้ล้างอะไรได้
มีดกับเขียงใช่ไหม พี่ปุณ พร้อมยัง
ตามไม่ฟ้อง
นี่นี่นี่ จะกินหรือยัง
เดี๋ยว
ฮะ
ที่ว่าจะเอาอันนี้ให้เก็บก่อนนะ
อะไรนะ
จะเอาอันนี้ให้เก็บ
อุ้ย
ทำอันนี้ให้เสร็จก่อน
อุ้ย อุ้ยร้อนๆเลย อันนี้ก็ทำเพื่อลูกนะครับ เผื่อลูกชอบ อุ้ยหอมมากเลยน้องปุณ
เดี๋ยวอ้วน
จะอานี่คือหนูหาสีเสียดใช่ไหม อ่ะ
ได้ไหม
อร่อยมากเลย พี่ปุณเอาไหม
ไม่เอาอ่ะ
ฮะ
ไม่เอา
ไม่เอาก็เอาปากมา
กินลูกชิ้นย่างไง
ไม่ต้อง
อืม
อืม
อู้ยังไม่เข้าปากเลยอือว่าไง เอาอีกไหม
ไม่
เขากลัวพ่อแม่เสียใจ
ไม่เอาใช่ไหม งั้นป้ากินหมดนะ
โอเค
โอเค พอแล้วลูกพอละพอละ มาอันนี้มาจะได้ใช้ละ มา จะได้ใช้แล้ว มา
ทำไมทำไมไม่ใหญ่เลยอ่ะ
เสร็จแล้ว
มามาเอามา นี่
พ่อจะพ่อจะใช้
หมดยัง
มีดแล้วลูก
หมดยังในปากอ่ะ
หมดยังไปเอาอีกเร็ว
มา
หมดแล้วอ่ะ
เอาเอาเอา รสชาติดีมากมา พี่ปุณ
ไปกินก่อน
เดินมาเร็วๆ พี่ปุณครับ
ไปไปกินก่อนแล้วเร็ว
พี่ปุณหมาแย่งแล้วนะ
นั่นนั่นไปดูดิ
หมาแย่งแล้วนะเนี่ยมาแล้วเนี่ยให้หมากินเลยไหม มามานี่งั้นนะ
ไปหาพ่อเร็วๆ
มานี่มามุมนี้ มาเร็ว เอ๊ะ
โทษโทษนะคะ
อ่า พี่ปุณมามานั่งเก้าอี้
ไปเร็ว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 เอาอย่ามาทำแม่ อยู่ใครอยู่มันมั่งอย่าเกลีย เกลียอยู่นั่นล่ะ
มาพี่ปุณมาตรงนี้เร็วๆ อืมลูกก็กินยากหน่อยนะ <laughs> เอ๊ะ
เอ๊ะผ้าที่ปอเอามาอยู่ไหนเนาะ
หมาก็สองตัว <laughs> หมาก็สองตัวเลย โอเค ทักทายคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เรามาสร้างความสุขด้วยตัวเองกัน อันนี้ก็สุกแล้วแหละ เอามาให้ลูกมาน้องปุณ
นี่ค่ะ
โอเค ว้าว อ่ะมา มาแล้วมา มา นี่นี่นี่มาทางนี้ทางนี้
คุณนภัสเรียกยากจังเว้ย
มา อุ้ยมีน้ำจิ้มด้วย อ่ะ
ฝนตกแล้วเข้าร่มเลย
ฝนตกแล้วต้นนะ อ้าว
ขึ้นเปเลยไหมพี่ปุณขึ้นเปเลยฝนตกแล้วลูก โอน มาขึ้นเปเดี๋ยวไม่สบาย ต้องเทไหมพี่หรือว่า
ยังไม่ต้องเท มาถอดรองเท้า
โอ้โหใครพ่อหรือลูก
โอ้บ้า
พ่อหรือลูกอะไรเนี่ย
รองเท้าออกรองเท้าออก เอาทำไมไม่ออกล่ะ เออ นั่งนั่งก็ได้นะนั่งก็ได้ นั่งก็จับจับซ้ายจับขวาดีๆ
นี่ค่ะเอานี่ค่ะ
โอเค อืมน้ำจิ้ม
เอาอ่ะซ่อม
น้ำจิ้มเราก็ต้องทำมาเนาะ
ซ่อมค่ะพี่
อ่าซ่อมเอามาทำไมมือนี่แหละ
เอามือก็เปื้อนไง
เอามือเปื้อนก็ล้างไง อ่ะ พี่ปุ้นเอาอีกไหม ขยับมานี่มาขยับมานี่
หาพี่ปุณกินทำไม
อ่ะอ่ะ อืม ใช่ไหม แม่นไหมแม่นไหม
กินดี
ว้ากำลังเหลือง
บ๊ายบาย
หมดยัง
บ๊ายบายที่ภาษาไทยหน่อย
หมดแล้วบอกครับหมดแล้วบอก พร้อมเสิร์ฟ ไก่ครับกำลังเยิ้มเลยนะ
น้ำน้ำน้ำ
ไก่นี่มาก
แม่บอก
ๆเดี๋ยวดีๆคำแค่นี้
อืม น้ำเหรอ
น้ำอะไรนะ
อ่ะ อ่ะ
ไอ้บอกไอ้ที่น้ำอะไรนะ
คุณ
น้ำชา
ไอ้ที่มันย้ำอะไรอ่ะ ไอ้ที่ย้ำอะไรอ่ะ
ไม่หั่นหน่อยเหรอพี่
โอ้ยจิกเอาเหอะ
เอาหั่นหน่อย
ไม่ต้องหั่นแล้ว
นี่มา
แม่นับมาเป็นคุณหนูอีกแล้วเอา พี่ปุณหมดยังครับ
หมดแล้ว
เอ้ยหมดไวจังเลยแป๊บนึงนะ Delivery มาแล้วอุ้ย
แม่บอกหิวน้ำนะ
กินน้ำอีกแล้ว
น้ำอะไร
ได้
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เพิ่งกินน้ำก่อนนะ
กินน้ำที่หลัง น้ำที่หลัง
ให้เขากินก่อน มันไม่จบหรอก
อืมอืม
อร่อยไหม
อ่ะ
อร่อย
ครับโอ้ย
สนุกไหม มาอีกไหม
ฝนตกแล้วขั้นต้น ฝนตกละ หมดยัง
แม่ก็อยู่น้ำ
อ่ะ
อืม
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
อย่าเพิ่งกินนี้ให้เสร็จก่อน
ไม่กินก่อน
จะมาหมูคำน้ำคำได้ไงล่ะ อ่ะ น้ำที่หลัง
น้ำดีหลัง
ใช่
เอาแก้วให้หน่อย
ต้องดูดให้มันหน่อย เค็มเลย
เอา
ดีไหม
เดี๋ยวไปอยากกินน้ำ
มีข้าวเหนียวคุณลืม
อืม อ่ะ
เดี๋ยวไปอยากกินน้ำเดี๋ยวแล้วอ่ะ มามามาเปิดแล้วล่ะ
แต่สามชั้นเอ้ยไม่ใช่แต่ไอ้ซี่โครงนี่คือแบบมันมีมันอยู่ในตัวเนาะ
มันข้างใน
อืม
อ่ะ
นะ
อืม อ่ะ แน่ สวัสดียังสวัสดียัง
สวัสดีครับ
อืม ฝนตก
เอาแต่จับจะเปียกแล้วนะ
บอกว่าเปียกไหมถ้าฝนตกมาจริงๆอะ เราจะอยู่รอดไหม
ถ้าตกแรงมากๆไม่รอด
อืม
อืม เจ็บนะ
อ่า